สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ครับสิได้พามาหาปู่ขุนนะครับเนาะครับ ปู่ขุนครับ งวดที่แล้วครับ ปู่ขุนก็ ให้มา แปดศูนย์หรือศูนย์แปดเนี่ยครับล่างครับตรงๆเลยครับพี่น้องครับ กะพามาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะครับโค้งสุดท้ายครับ ครับโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายครับมาเอาครับเพื่อบ่ได้ครับหลุดโค้งนำหมู่ครับ ยันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลุดโค้งก็เลยครับต้องฟ้าวมาครับ รอบนี้อาจจะครับ ต้องฟ้าวเบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผู้ใดครับเปิดเบิ่งคลิปครับก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับให้กับทางช่องของคุณพ่อลูกดก พารวย Channel ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปนะครับครับ เดี๋ยวพาไป อ่าพบกับหลวงปู่ ขุนของเฮานะครับเนาะ
การครับปู
ผมกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
นมัสการปู่
อ่ะมาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายปู
เอาของสุดท้ายเลยนะ
ครับผม
ครับ
โค้งสุดท้ายครับผม เอฟ ซี
มันร่วมมาหมดแล้วเด้บัดนี้อยู่นี่หมดแล้ว
ครับ
โค้งสุดท้าย
บ่บ่ได้แยกคือเที่ยวก่อนเด้อ
ครับผม
เที่ยวนี้เอา
เอา
เอาบนล่างนำกันเพราะว่ามันคุ้ม เลขสองหลักนี่มันคุ้มไปหมดแม่คุ้มทั้งบนทั้งล่างคือกันนั่นนะ
ครับ
คือว่าให้รูดเลยสองตัว รูดรูดเลยเลยคือว่าติดติดแต่แน่นอนสองตัว
ครับผม
ถ้ารูดบ่มีผิดพลาด ประกันได้เลย
ตัวได้วะ
นับออกให้แม่เว้ย โอ้ เอาไปมันก็ขึ้นมาคือเก่า
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย ตัดหมดแล้วมันร่วมอยู่หม่องเดียวแล้ว
ครับผม
ครับ
ไปมักตัวเลขก็สัตว์เลย ตัวเลขคัดใจก็ผ่านไป บ่แยกเป็นบนล่างนำกันเลย
เดี๋ยวว่าสิมีแนวโน้มอันแล้วตัวหนึ่งอะผมเบิ่งแล้ว
แต่ว่า อ่า
มีข่าวว่าอันแล้วนะ
สุดท้าย
สองสามตัวคนละ
เนาะ
ไม่หัน <coughs> สามตัว นี่เราผมอันแล้ว
เพราะว่าเลขชุดนี้มันยืนยันตั้งแต่ตองวัดพุ่นนี่ว่ามันมาสามตัวนี่
ครับผมแมนปู
มันผู้ใดเห็นตองวัดก็สิเห็นอยู่ดอก มันยืนยันว่ามันจักสิตัดอยู่ตัวใดแม่นบ่
ครับ
ยืนยันตั้งแต่ครั้งแรกพุ่นนะ
ยืนยันตั้งครั้งแรกแต่ว่าปูยังมันเน้นเนาะปูเนาะ
บ่ทันเน้น
ครับยังมันเน้น เอามาใส่อีก
หลักเล็กน้อย
โอ้
ครับแดง เอาละเด้อ น้ำหงน้ำหวานปูเอาน้ำบ่ได้ที่ไอ
อืมครับผม
เอาเข้าไปนี่มื้อแลงบ่ได้นอนแท้
ครับสั่งมาครบเลย
ลองมาถามก่อน
มื้อแลงปูก็สิบ่ได้นอนเลย สามมื้อแล้ว จนบ่รับกิจนิมนต์ใครจะ เป็นหวัดลงคอ หนึ่งมีคอ
ครับวันที่หนึ่งมีนาคม
เคยแตกก็สิแตกคือเก่าแล้วเนาะ
ครับผม
เคยได้ก็สิได้คือเก่า
เมืองแนวนม ที่แตกแท้ปู
มีคอ ที่แต่ว่าลอตเตอรี่บ่มีมาแล้วซุ่มสิเอาซุ่มมานี่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ ได้เลขได้ของร่วมร่วม บนล่างเด้อ ร่วมกันแล้ว
เจ้าลอตเตอรี่ย่ายหนึ่ง มาผมมีศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด
แปดศูนย์
แปดศูนย์บ่ได้ขาย ตัวเก่า
ตัวกลับ
ครับ
ตัวมันออกไปแล้ว
ผม
ครับ
บนล่างและพี่น้องเอฟ
บนล่างอันนี้เลขเลขเคียงให้เด้อนี่เด้อ
ซี ครับผม
แต่ก่อนจะเริ่มแรกก็เคียงตัวนี้ละ เลขเคียงตัวนี้แล้วก็เป็นเลขสามตัวนำเด้อนี่เด้อ
เลขวิ่ง
จัดสามตัวเลยก็ได้เลขเคียงเลขเคียง
อืม จับสามตัวเลยเนาะปู
จับสามตัวก็ได้เลขเลขวินไหม
ครับเลขวิน
อืม
หรือที่จับศูนย์สี่แปดที่ก็ได้เนาะปู
อ่าจับหมุนก็ได้
ครับ
แล้วมันนี่ก็ เลขวิ่งมันตัวนี้ โอ้ยแม่ก็ได้ นั่นลงดีๆนั่นลงดีอย่าขึ้น มาข้อ มันห่วงเจ้าของมันก็เห็นคนมาหลายมันยัน คนเอาเจ้าของหนีจากมัน
ตบตบ
อย่าติงอย่าติงอย่าติง ให้คาบเลขเนี่ยมาให้เอาเลขบ่เอาดีเลยนี่ ศูนย์
ดำหน่อย <laughs>
สี่
ครับวิ่งศูนย์กับสี่เนาะปู
แม่น
ศูนย์กับสี่
ศูนย์กับสี่สิกอดข้อกันกับว่าจักนึกสิมากับตัวอื่นก็
ครับผม
ก็อยู่นำสิเอาให้นี่ละเด้อลางเที่ยก็อาจสิเป็นตัวกอดข้อกัน ก็ได้ รูดเอาเลย รูดเอาเลยบนล่างก็ได้
ครับผม
อาจจะเป็นเลขคู่เก่งก็ได้
มาแห้งนี่สี่งวดนี่เลย
ประกันล้านแล้วพอเนี่ยเตียว
ครับผม
สี่ ศูนย์ศูนย์ เลขเคียงศูนย์ศูนย์สี่แปดปล่อยตั้งแต่เริ่มแรกคนเลยตั้งแต่
ครับแมนแมนปู
ต้องวัดคนเลย
ในคลิปแรก
ไม่คิดแยกมันแยกบ่ได้มัน มาเอาอันใดเข้ามามันก็ยังมีตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
มันก็เป็นสามตัวนี่ยังคือเก่า เอาสูตรใดมามาตั้งก็เป็นอันนี้คือเก่า ศูนย์สี่
นี่เป็นอะไร
แม่มัน
ศูนย์ห้า
มันมันก็อัดของมันปกตินะ
ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่หนึ่งตัวนี้แยกหมู่มาจากหน่อย
ครับผม
มันมีมาจากตัวหนึ่งอยู่หัวหมู่ตัวนี้ ก็เลยว่าซีมันคุ้มอยู่ก็เลยเอาเอาออกมา มันก็ออกนอกมาสองตัวคือสี่สี่หนึ่งกับสี่เจ็ดนั่นวะ
ครับ
ออกนอกเขามาแต่ว่าสี่มันคุ้มเลยหมดนะ สี่เจ็ด สี่เจ็ด
ไม่ไม่รู้
สี่แปด ถ้าสามตัวนี่ว่ามาสิ สิว่าสงน้ำเก็ดมือเด้อพ่อใหญ่แต้มเด้ออย่ามาไกลข่อยเด้อมื้อเจ้า
ฮะ ตัวไหนล่ะปู
สามตัวตั้งหลักให้นี่ล่ะ
อ๋อ
คันบ่มีมา ตัวใดตัวหนึ่งสิบ่อาบสิบ่สงน้ำอยู่เก็ดมืออย่ามาไกลมุข่อยก็แล้วกันมื้อเจ้า
ครับผม
แม่นอยู่แม่นอยู่
นั่งใกล้ข่อยบ่ได้
ถ้าศูนย์สี่แปดนี่มานี่
ศูนย์สี่แปดนี่ ต้องมาละ
ถ้าศูนย์สี่แปดบ่มาสิบ่สงน้ำ
แล้วเพิ่มมานำกันทั้งสองตัวนะปู่
มาหมดคิดว่ามาหมด
มาเบิดทุกตัว
ถ้าบ่มานี่สิบ่สงน้ำอาทิตย์หนึ่งเข้าใกล้คนบ่ได้ดอกคันว่าบ่สันเขาคันสิบ่สันเขามันสิตายเนาะบ่สงน้ำบ่ตายเด้
ครับผม <laughs> มาส่งน้ำให้นะ
เพียงแต่คนบ่มาใกล้
ครับผม
ห้าศูนย์ศูนย์
บ่เปิดตัวคุณเขาเลย
ถ้าเลขสามตัวก็เป็น
เปิดเรา
ถ้าเลขสามตัวก็มาบ่คือหมู่เด้ มือนี้งวดนี้ ห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์
หลุดละ
สี
โอ้บ่เป็นห่ยัง อันนี้ตั้งเป็นจั่งซี้
สาม ห้าศูนย์ศูนย์นี่เลขนิมิตเด้
ครับห้าศูนย์ศูนย์เลขลิมิตบ่ปู่
อืม
แม่นแต่ว่ามันมาเข้าเลขสูตรพอดี
หืม
เต็มมือเขาเจ้าเอาหญ้าที่เขาเจ้าเอามาให้
ครับผม
ออกศูนย์ศูนย์นี่ก็ง่ายรังหมดแล้วซุ่มอาจารย์
บ่ง่ายบ่ง่ายแต่เขาเจ้าเขาเจ้าบ่กล้าเอาศูนย์
มีปู่ผู้เดียวนี่แหล้ว
ศูนย์ศูนย์มันนิมิตเด้ที่แรกก็คิดอยู่
ครับผม
ก็ว่าศูนย์มันมาคุ้มอยู่แม่นว่าเอาศูนย์ศูนย์มันมันก็มาเข้านิมิตพอดี
ครับ
เต็มกำมืออาญาไหมก็สิวางซั่น
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ในนิมิตห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่เจ็ดอันนี้บ่ได้นำก้นผู้ใดเด้อคำนวณเองมาล้วนๆเด้อ
ครับผม
สูตรตำราของพ่อใหญ่ตาดึกดำบรรพ์พุ่นเด้อ
ตรงกับหมู่อยู่บ่ล่ะปู่
ศูนย์ จากแล้วเขาเตรียมไปตรงหมู่นะหมู่ที่ว่านำก้นหมู่นะศูนย์สี่เก้าเบิ่งเลขสามตัวที่กลมแล้วบัดนี้เด้อ
ครับผม
กลมตัวนี้ละตัวหนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์นี่ครับปู่
มันเป็นเลขนิมิตเด้
ครับผม
ครับ
ต่อกันสองขึ้นได้สามได้สามสุดนี่ตัวหนึ่งตัวตั้งหลักนี่เห็นไหมนี่เลขเคียง
ครับผม
ศูนย์สี่แปดตัวนี้สิหาได้บ่หมู่เจ้า
อันแล้วนะตัวนี้นะ
หาได้ก็หาเลยผู้ได้ไว้แล้วตั้งแต่โดนลอตเตอรี่ตั้งแต่เปิดแรกผลเขามาพอดีมีหลายหลายตัวอยู่หลายใบอยู่ได้ไว้แต่มันมาเก่งหมดเด้อเลขเด้อ
ครับ
บัดนี้ก็กลมเลยไปสองกลม
สี่แปด
สมมันเป็นร่องตัวนี้ก็เก่งอยู่เด้อนี่เด้อตัวนี้ตัวหนึ่งก็เก่งตัวนี้ตัวหนึ่งก็เก่งลักซี่ซุ่มนี่เก่งหมดนี่
ครับผม
ซุ่มนี่เป็นตัวรองคันที่กลมไม่หมดตัวเขาเจ้าก็สิว่าบ้ากลมมันว่าเอาซ้ำนี่ <laughs> เพราะกลมหมดตัว
ครับผม
บ่บุญมักคักกันตัวนี้ล่ะ
ครับ
สี่แปดนี่ล่ะจักสิได้บ่ได้แต่ว่าได้มาหลายใบแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วอ้าว
อืม
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
สุดท้ายแล้ว
ครับผม
ที่นี่นะครับปูเนาะ
อืม
ครับกราบขอบคุณปูหลายๆ
คันฝันได้แดงจังครึ่งมื้อแลงสิโทรไปบอกมื้ออื่นแต่เช้า
ครับผม
จังมาใหม่
ว่าตอนนี้ก็จีใส่น้ำพกด้วยนี่
อืม
ที่หรือเปล่า
อ่ะหยุดไปอ่านโปรแกรม
ปูโทรตามด่วน
<laughs> โทรมาอีกแล้วเนาะ
โอ้โอ้ยอ่านแล้วบ่